เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 11 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เราจะมาอัปเดตจากเพจ Facebook กองช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรมปภ.โดยปภ.ได้อัปเดตโอนเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยแล้ว 4 ครั้งด้วยกันนะคะ โอนสำเร็จแล้ว 143,464 ครัวเรือน รวมเป็นเงิน 1,291.176 ล้านบาทแล้วนะคะ วันนี้ 10 พฤศจิกายน 2568 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.รายงานการโอนเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2568 ตามมติครม.เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 นะคะ ซึ่งจะเยียวยาให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่เกิดสถานการณ์ขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 6 ตุลาคม 68 ใน 2 กรณีก็คือ 1. กรณีบ้านที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังไม่เกิน 7 วัน และทรัพย์สินเสียหาย 2. กรณีบ้านที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังเกินกว่า 7 วันขึ้นไป โดยให้ความช่วยเหลือในอัตราเดียวกัน ครัวเรือนละ 9,000 บาท ซึ่งจากข้อมูลเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนเวลา 13:30 น.ได้โอนเงินช่วยเหลือแล้วรวม 4 ครั้ง ให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัย 65 จังหวัดนะคะ รวมโอนสำเร็จ 143,464 ครัวเรือน เป็นเงิน 1,291.176 ล้านบาท และอยู่ระหว่างรอโอน 90,200 ครัวเรือน 10 พฤศจิกายนนะคะ ธนาคารออมสินจะโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 68 ครัวเรือนละ 9,000 บาทครั้งที่ 5 ให้แก่ประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ ลำพูน ระยอง และอุตรดิตถ์ จำนวน 2,800 ครัวเรือน และในวันที่ 12 พฤศจิกายน 68 ปภ.และธนาคารออมสินจะทำการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครั้งที่ 6 ให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชัยนาท เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เลย หนองคาย และพระนครศรีอยุธยา จำนวน 8,903 ครัวเรือน ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขบัตรประชาชนนะคะ ทั้งนี้จากข้อมูลกองช่วยเหลือผู้ประสบภัยพบว่าจังหวัดมีหนังสือยืนยันข้อมูลผลสำรวจเบื้องต้นจำนวน 293,110 ครัวเรือน ผ่านการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดหรือกชพจ.และส่งข้อมูลให้ปภ.แล้วจำนวน 236,417 ครัวเรือนนะคะ โดยปภ.ส่งข้อมูลให้ธนาคารออมสินแล้ว คิดเป็นร้อยละ 60.65 ซึ่งธนาคารออมสินได้โอนเงินให้ผู้ประสบภัยแล้ว 4 ครั้ง อย่างไรก็ตามนะคะ เพื่อให้การรับเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นไปด้วยความรวดเร็วปภ.จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อย หากยังไม่ได้ผูกบัญชีให้ติดต่อธนาคารใดก็ได้ เพื่อดำเนินการผูกบัญชีโดยเร็วนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการขัดข้องในการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทั้งนี้ประชาชนสามารถตรวจสอบสถานะการรับเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงฤดูฝนปี 2568 ผ่านช่องทางลิงก์ใต้คลิปนะคะ แอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ มาย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะ โอนครั้งที่ 5 วันนี้ 10 พฤศจิกายน 2,800 ครัวเรือนเพชรบูรณ์ ลำพูน ระยอง อุตรดิตถ์ โอนครั้งที่ 62 พฤศจิกายน จำนวน 8,903 ครัวเรือน ชัยนาท เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เลย หนองคาย พระนครศรีอยุธยา โอนครั้งที่ 7 ในวันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะ จำนวน 40,560 ครัวเรือน ก็จะมีนครนายก กาฬสินธุ์ ยะลา สุโขทัย อุทัยธานี แพร่ ฉะเชิงเทรา ชุมพร จันทบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี ลำปาง เพชรบูรณ์ หนองบัวลำพู ชัยนาท ปทุมธานี อ่างทอง สมุทรปราการ สุรินทร์ มหาสารคาม สระบุรี กำแพงเพชร และโอนครั้งที่ 8 ในวันที่ 14 พฤศจิกายน จำนวน 37,937 ครัวเรือนนะคะ ก็จะมีร้อยเอ็ด ตาก อุทัยธานี นครราชสีมา นนทบุรี พะเยา ชัยภูมิ ศรีสะเกษ ขอนแก่น อุตรดิตถ์ นครนายก เชียงใหม่ นครพนม เพชรบูรณ์ พังงา อุดรธานี เชียงราย น่าน พิษณุโลก กาญจนบุรีนะคะ โดยโอนสำเร็จแล้วร้อยละ 60.68 ปภ.อัปเดตโอนเงินเยียวยาผู้ประสบภัยแล้ว 4 ครั้ง โอนสำเร็จไปแล้ว 143,463 ครัวเรือนนะคะ ล่าสุดก็มีการอัปเดตวันเดือนปีสำหรับโอนครั้งต่อไป อัปเดตวันนี้ 11 พฤศจิกายน 2568